สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาพบกันนะคะ มาขอเลขต้นมะยม บอกสถานที่ที่แอดพามานะคะหน้าบ้านเจ๊ปู
เอาใส่ตรงนี้ตรง
บอกว่าของงวดนี้ขอเด็ดๆเลย
เอาตรงไหน นี่บอก
ก่อนขอ FC มาดูทำพิธียังไง เรามาติดตามกันนะคะ พิธีขอในวันนี้ก็ทำขันห้านะคะ แล้วก็จุดธูปหนึ่งดอก
เอาก็ขูดก่อน
ขอ
ถูกเนาะ
ขูดเปลือกออกนิดนึง
ต้น มะยมหน้าบ้าน มาดูนะคะ ก็จะขอเลขเด็ดนะคะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 มะยมนี้เป็นยังไงคะ เคยออกลูกไหม
ไม่มี
ไม่มีลูก
มีอยู่
ออกสองลูก
ออกสองลูก มะยมออกสองลูก อ๋อ เขาเรียกว่าเป็นการขูดขอเลขใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เอาไปมาทา
เอาแป้งมาทา ลูบๆดู
แป้งลูกเลยเนาะ อุ้ยเห็นแล้วไม่ใช่หรอ
เอาเห็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ เห็นยังไง เดี๋ยว ให้เจ๊ปูดูก่อน SC
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
ช่วยดูช่วยดูกัน
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ขยับกล้องให้ดูก่อน
อุ้ยสวยมากตรงนี้ไหมนี่ นี่
สวยมากนี่คือเลขอะไร
สามตัวเลย
เลขอะไรคะ พี่นพ
มี9มี4ข้างหลังแต่ข้างหน้าน่ะไม่เท่าไหร่94นี่
เอ้า
เห็นชัดเลย
เห็นตัวแดงเลยอะ
ตรงนี้เห็นไหม
อย่าพึ่ง
เห็นไหมตรงเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ยังไม่ได้ลูบแป้งเลย
น่าจะ
ห้าไหม
ขึ้นแล้วอะ
294 294
ใช่เหรอ
พี่นพเห็นอะไรนะ
แต่ทำไม
น่าจะ294 3ตัว
ตัวแดงเลยอะ อุ้ยเจ๊ปูไม่ต้องลูบแป้งแล้วมั้งนี่
เนาะ
นะ FC ดูไม่เห็นตัวแดงสีแดงอะ
ในมัน ใช่ไหมหน้าเนาะ
294หรือ494
แต่สีขึ้นมาเลยนะ
นี่
แต่ที่เห็นเหมือนกับพี่ลบก็คือ494อ่ะ
ชัดมากเลย
ใช่ไหมพี่ลบตัวแดงเลยเนาะ
ใช่
สีแดงชัดมากเลย
มันเรียงกันติดกันเลย
เรียงกันติดกันเลยเนาะเป็นแถวเลยเนาะ
แดงปัดเลย
แดงแป๊ดเลย FC โอ้โห ไม่เคยเห็นอุ้ยนี่ พี่ลบมาดู
494
ที่กล้อง
นั่นแหละ494
494เนาะพี่ลบเนาะ
มันสวยมากเลย
โอ้ยไม่ต้องรูปแป้งนะนี่
ไม่ต้องแหละไม่ต้องอ่ะ
เขาให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวทาข้างล่างให้แล้วกันหอมหอม
โอ้โหพี่ลบตัวสีแดงเลยเนาะ
ใช่
494ให้3ตัวเลยวันนี้วันพระด้วย
เห็นไหมเห็นเหมือนกันไหม
มา
เห็นเหมือนกันไหม
ดูเลขเด็ด ขอเลขเด็ดที่ต้นมะยม FC สีแดงเลย
ขึ้นมาเลย
ชัดๆเลย น่าสนใจตรงที่ว่าลูบแป้ง ไม่ต้องลูบเนาะ
ไม่ต้องให้เลย
ไม่ต้อง เมื่อกี้ก็ว่าจะลูบแป้งอยู่นะคะ
แต่ว่าจะลูกเป้งไม่ได้ลูกเป้งเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยดูข้างบน ดูข้างบนก็ แต่ตอนนี้ก็คือเราเห็นเป็นตัวสีแดง
ข้างบนนะเหมือนจะเลข3ตัวเดียว
3ตัวเดียวเหรอ
ให้ใบเลย
อ๋อ
ข้างบน
494จริงๆด้วยอ่ะ เนาะ อ๋อไม่เคยเห็นว่าตัวแดงๆขนาดนี้เลยอ่ะ แต่ถ้าซูมใหญ่ไปจะไม่ค่อยชัด ไม่ต้องซูมใกล้เกินไปนะ หรือว่า FC จะเห็นเป็นตัวอื่นไหมคะ แต่ว่าที่แอดเห็นกับ พี่ลบนะคะที่ ขูดเลขเมื่อกี้ก็คือ494ให้3ตัวเลยเนาะ ขึ้นมาเลยอะ่ะเมื่อกี้เจ๊ปูว่ายังไงนะ ก่อนทำพิธีว่าได้ยินนะ
ไม่รู้เลยเขา
ได้กินอะไรนะ ไปไหนแล้วคะเนี่ย
ไปข้างใน
อ๋อ
ไปทักบอกว่า
เขาบอกว่าได้กลิ่นน้ำหมาก พอขูดเลขไป494FC มองเห็นเป็นตัวอื่นไหมคะ ไม่กล้าลูบแป้งเลย เพราะว่าเราเห็นเป็นตัวสีแดงเลยอ่ะ ไม่กล้าลูบแป้งเลย รู้ว่าจะมีที่อื่นบ้างไหมเนาะ
แต่ขบวน
นอกจากตรงนี้
เลข3มันจะขบวนเลข4 4 9 4จะเป็นเลข3
ไหน494จริงๆเนาะ มองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ494เป็นสีแดงเลย
ก็
ชัดมากได้เลข3ตัวนะคะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2568วันนี้แอดมาติดตามเลขให้ต้นมะยมหน้าบ้านเจ๊ปูขอวันพระเลย FC นี่คือบรรยากาศสดๆที่แอดติดตามให้กับ FC วันนี้นะคะ ดู ถอยหน่อยนะ FC เผื่อว่าถอยแล้วจะชัดขึ้นกว่านี้นะคะ